อือหือ มีตัวกัดนะฮะ อยู่อยู่เหมือนขึ้นมาดูนะนั่นไงนั่นไง สิโอ้โหนี่ไงฮะ
กราบสวัสดีครับผม มิตรรักนักตกปลานะฮะวันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะอันเช่นเดิมนะครับผมวันนี้ก็ มาหาตีปลาช่อนนะฮะมานี่เลย รองเท้าบูทนะฮะนี่ เต็มยศเต็มยศวันนี้เต็มองค์ทรงเครื่องนะฮะเพราะว่า หน้าฝนนะฮะหญ้าก็เริ่มยาวนะนี่นี่โอ้โหดูดิ ดูรอบข้างนะฮะ เสียวนะเสียวพี่ยาวนะฮะเราต้องป้องกันกันหน่อยนะครับผมมา นี่หมายแรกแล้วนะฮะเดี๋ยวลองดูเลยว่าจะได้ตัวหรือเปล่าน้ำออกแดงๆด้วย คุณคุณ น่าจะยากอยู่แต่ก็เซียนนะฮะไปเดี๋ยวไปตามดูกันครับผม วันนี้ก็ชุดเบสไปนะฮะ มา ลองดูกัน กบยางไซโคกันเลย ตัวเล็กๆ หืม หญ้าสูงมากฮะเนี่ย มีปลาขึ้นอยู่ด้านในนู่นเลยนะ โอ้โหแล้วก็ขึ้นครับ อยู่ลึกใช่ โอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในที่เห็นน้ำกระเพื่อมหน่อยดีกว่า โอ้โห เออนี่จมแป๊ดแป๊ดแป๊ดเลยนะถ้าไม่ได้รองเท้าบูทนี่โอ้โหแย่บอกเลย <laughs> ดีนะรองเท้าบูทมา เหลี่ยมนี้น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเยอะน่าดูนะฮะ มีโอกาสผมว่ามีโอกาส มันต้องมีปลาอยู่แหละแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรมั่งฮะ มีกระชงกระเฉด แลหน้าให้เป็นแหล่งซ่องสุมฮะ
อุ้ยโอ้โหน่าจะตัวเล็กนะฮะ แม่ ดูด อืมมันต้องมีตัวกัด แม่มันน่าจะดูดใบหลิวไปนะฮะ ผมก็วัดเต็มกราฟเลย พวกตกใจไปแล้วมั้งเนี่ย อือมีตัวกัดนะฮะ ดู อุ้ยเฮ้ยอุ้ยตัวได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหไอ้ป๊อกจ้อย ปลาเค็มนะฮะ อุ้ยมันก็ได้อยู่เว้ย <laughs> ไม่เท่าไหร่ไม่ปลาเค็มเท่าไหร่อุ้ยหลุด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  มาประเดิมนะ <laughs> โอ้โห มีตัวมีตัวกัดให้ ได้อยู่นะฮะได้อยู่ อึบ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  เข้าไปเลย <laughs> มาแล้วผมหนึ่งแต้ม กรุบกรับกันแล้วเช้านี้ มานะฮะเข้ามาดู บ่อลุงสักหน่อยนะฮะ ข้องใจนะฮะมันชอบมีตัวขึ้นไล่กัดลูกปลาตัวใหญ่ๆอยู่นะ เดี๋ยวลองส่งเหยื่อไปดูหน่อยดิ เพื่อจะมีโบ๊ะบะ เพื่อจะโบ๊ะบะเหยื่อเรา แต่น้ำมันขุ่นนะฮะ โอ้โหขึ้นน้ำเพียบเลยนะ อื้อหือ โอ้ นี่อะขึ้นน้ำมาเนี่ย กัดไม่โดน หรือมันตกใจวะ โอ้โหแทนที่มันจะกัดเหยื่อไปเลย แม่กอเพลินๆ โอ้โห มาดูกันตรงนี้นะ ปลาขึ้นน้ำเพียบ จะได้สักตัวไหมวะ <laughs> จะได้สักตัวไหมวะ ใช้คำนี้เลยนะ แม่ทะลุไม้ไปอีก โอ้โห แม่ส่งสายแล้วมันกระตุกออกนะฮะ ไม่ทันมัน อือหือ วิ่งพรวดไปนู่นเลย แม่ อยู่อยู่โอ้โหบิน บินเอาเฮ้ยสายพันธุ์ไปไกลอีก ปลาอยู่ไหมวะเนี่ย โอ้โห แม่ มันเลี่ยมสิ อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยังอยู่นะฮะโอ้โหขุดดิน ขุดดินหลุดไหมเนี่ย หลุดไหมเนี่ย โอ้โหเละด้วย เว้ย ดีนะใส่รองเท้าบูท โอ้โห ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ โอ้โห เต็มกราฟนะฮะ โอ้โห นี่นะครับผมได้มาอีกหนึ่งตัว โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ ครึ่งโลได้ ไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะเกือบไม่ได้กินนะฮะเนี่ย แม่วัดไปสายพันธุ์ปลายไกลนะครับ วิดไป นี่ไซโคนะฮะไซโคน้อย มาเดินกลับมานะฮะ มาลองเหลี่ยมเดิมดู เผื่อปลามันจะขึ้นกลับมานะฮะ เผื่อเผื่อเผื่อ อันนี้ละมึงสวยมาเลย โอ้ยนู่นนะ ไปขึ้นอยู่ริมฝั่งนู่น ตรงนี้ก็กัดฝอโอ้โหนั่นไล่กัดลูกปลา ไล่กัดลูกปลาน้ำกระจายเลย มานี่มานี่น้องอยู่นี่พี่ น้องอยู่นี่พี่ มาพี่ มาพี่มาเลย น้องอยู่นี่แล้วพี่ ไปไหนซะแล้วล่ะ พี่นี่ก็ไวแท้ <laughs> ไปไหนแล้ววะ ทุกวันนี้นะหาปลานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะโอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัว สุดยอดจริงถ้าไม่เจอหมายที่มันแบบว่า perfect จริงๆนะฮะ นี่ก็ได้มาสองแต้มนะครับผมไปเดี๋ยวเราก็ไปตามหาดูกันเรื่อยๆนะว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะครับผม มามาดูหมายลกนี่มั้งนะ ลกจริงๆ มีปลาขึ้นน้ำนะฮะ ฮันแน่ฮันแน่ มีตัวมีตัว มีตัว มีปลาขึ้นน้ำแบบนี้แสดงว่ามีตัว เหมือนขึ้นมาดูนะนั่นไงนั่นไงเราโอ้โหหลุด บ้า อะไรวะ เฮ้ยเบรกก็ตึงไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ย บ้าบอ มาดูหมายนี้ฮะหมายนี้แหมสวยเชีย ไม่ได้มานานฮะหมายนะชัด นะชัดป่าอุ้ย สวยเชียนะฮะ เหลี่ยมสวยครับหมายแรกเงียบเลย มาไม้สองพี่ออกมากัดกันเลย ไซโลอยู่ไหนพี่ มาพี่ <laughs> มาผีมาผี ผีเงียบเลยผี เงียบกริบเลยพี่ ไม่มีกัดลูกปงลูกปลาอะไรเลยเหรอวะ อุ้ยโอ้โห แล้วทำไมตอนกูตีมึงไม่กัด ตอนกูตีทำไมมึงไม่กัด โอ้โห เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่า พี่เป็นอะไรพี่ ตอนกูตีไม่กัด มาดูหมายนี้กันบ้างนะฮะ ไม่รู้จะเป็นสภาพไหนนะ ไม่ได้มานานมากนะฮะบ่อนี้เขาจะมีฉายาว่าบ่อเด็กตายนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเด็กตายจริงหรือเปล่า มาแต่สมัยแบบโอ้โห ฟินฟ็อกดังใหม่ๆนะฮะไอฉลามมีเสียงมั้งออกมา มามือก็เจ็บนะฮะมาตะคุบปลาอยู่แถวนี้แหละผม <laughs> ได้ตัวนะไล่ตะคุบอยู่แถวเนี้ย แต่น้ำสวยนะฮะแหม น่ามีตัวกัดจริงๆ สีน้ำดีจัดเลย สีโอ้โหนี่ไงฮะ โอ้โหเข้าไปในบัวอีก เอ้ยดีนะออกมา แม่ เข้าไปในบัวเลยนะฮะนี่ โอ้โห ยาวๆไปหน่อยนะครับผม <laughs> มันยาวๆจังวะ เออรวมๆกันไปแล้วกัน <laughs> ไป นี่นะฮะใส่โคนะฮะ ยาวๆปลายาวๆหน่อย <laughs> โหยถ้าอ้วนๆนี่เฟียบเลยแหละสายดีเลยอะ มาเดี๋ยวปลดมันก่อนครับ โอเคครับผมวันนี้ก็พอแล้วนะฮะไม่ไหวนะเหนื่อยเหนื่อยขี่รถนะฮะ คือรถนี่แบบมันทางอ่ะฝนมันตกอ่ะมันเละมันปิ้นไปปิ้นมานะฮะเนี่ย ดูสภาพดิ ข้างในนี่มีแต่แบบขี้ดินขี้โคลนนะฮะ ดูเนี่ยเละตุ้มเป๊ะ
ดูดิ โอ้โห ยังเน่าอ่ะ ไม่ไหวนะฮะ เหนื่อย ได้ไปสามแต้มนะ หลุดไปสองสามสองตัวมั้งประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หลุดเลย คนก็หลุดไปด้วย <laughs> เหนื่อยเกินนะฮะ ไป เดี๋ยวเราก็กลับบ้านนะ พักผ่อน ถือว่ากลับบ้านเร็วเลยเนี่ย ประมาณสิบโมงครึ่งนะฮะ โอ้โห เหนื่อยแล้วไม่ไหว แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้านะฮะ ผมจะไปไหนนะ ไปตกกระสูบช่อนหรือชะโดก็ว่ากันอีกทีนะ แต่ว่าชะโดช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มมีคอกออกนะ น่าจะพอได้ลุ้นนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ลองดูกันนะฮะว่าผมจะไปตกปลาอะไรนะครับผม ไป